เมนูหลากหลายนะครับ กุ้งเผาปลาเผา สลัดสปาเกตตี้สเต็กส้มตำลาบน้ำตกนะครับอาหารตามสั่ง มีสวนสัตว์มีสนามกีฬาอาหารเครื่องดื่ม โซนคาเฟ่โซนสัตว์เลี้ยง สนามฟุตซอล นี่ตัวนี้ บ้านกิ๊ก สิบสองกิโลบ้านชูหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บ้านผัวใหม่ สี่ร้อยห้าสิบหกผัวเก่าเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ไกลมาก <laughs> เข้าใจทำนะครับ โอ้โลมาคาเฟ่ ไลออนซ็อกเกอร์ มีสนามฟุตซอลนะครับ สนามหญ้าเทียมนะครับเนี่ย ครบสูตรองค์ประกอบเลย สุดยอด สนามมาตรฐานครับ จัดได้สวยนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางครับ
สีสันเป็นตาแซ่บ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้ม
จิ้มไก่
ไม่เหมือนใคร
จิ้ม สูตรของเขาสวนกวางนะครับ จะออกหวานๆหน่อยนึง บูนี่บูมากับกินตำบักหุ่งนะครับน้ำบักตำบักหุ่ง แต่ว่าเนื้อสัน เนื้อนุ่มเลยครับมันเป็นไก่พันธุ์นะ ของสวนกวาง อร่อยครับ วันนี้มานั่งกินกับคนรู้ใจ ไม่เจอกันนาน ต่างคนต่างแยกเบี้ย <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะครับ ก็ อันนี้ก็พามาทานนะครับ ที่บรบือนะครับลุงต่ายพากินพาเที่ยวนะครับ ที่ร้านไลออนซ็อกเกอร์แอนด์โลมาคาเฟ่นะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาผ่านมาทางบรบือก็แวะมาทานได้อร่อยนะครับ มีบรรยากาศชิวๆนะครับ มีหลากหลาย การที่ท่านได้ติดตามนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ครัวลุงต่ายก็ขอขอบคุณนะครับ ครับบ๊ายบายครับ